สวัสดีค่ะ เพิ่งได้มะนาวมาจากคนขับรถสดๆร้อนๆนะคะ ฝากคนขับรถนะคะ ซื้อมะนาวจากเถาเป่ามาให้นะคะ นี่นะคะ มูลค่า 40 หยวน แต่พรยังไม่รู้ว่ามันได้ทั้งหมดกี่ลูกนะคะ เดี๋ยวพรจะมานับก่อนเนาะ ทีนี้เนาะ นะคะ
8 2 4 16 8 20 22 8 10 32 4 8 8 40 2 4 6 4 8 18 10 หยวนนะคะ
นี่นะคะ 48 ลูก 40 หยวน ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีลูกเหลืองๆมาเนาะ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ก็จะมีลูกอย่างนี้ด้วย ถ้าเอาใส่ในตู้เย็นแล้วกินไม่ทันแน่ๆ แล้วทีเนี้ยมันก็จะเหลืองแล้วมันก็จะเสียใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวพรก็จะถนอมเนาะ ถนอมมะนาวแบบให้กินได้นานๆนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกก็คือเอามะนาวไปล้างก่อนเลย อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเอาฟอยล์ออกก่อนเนาะ
ก็จะมีอย่างนี้ห่อมานะคะ แกะแล้วเอาไปล้างนะคะ ไปล้างให้สะอาด มาไปล้างมาแป้งมากนะคะ ตอนนี้พอดีว่าเมืองไทยนี่แพงแล้วนะคะมะนาวที่นี่มะนาวแบบนี้หาตามห้างไม่มีนะคะ มาประเทศจีนนะคะก็จะขายแบบอะไรเลมอน ไม่รู้กินนะคะเลมอน แกะให้หมดนะคะ เรามาอยู่ต่างประเทศเราก็ต้องรู้จัก แล้วมะนาวก็มาหั่นนะคะ หั่นเพื่อที่ว่าจะคั้นน้ำ อันนี้พรอยู่ต่างประเทศเนาะ จะเหมือนแบบเราอยู่บ้านที่เมืองไทยก็ไม่ได้นะคะ บ้านที่เมืองไทยนี่คือแบบ อย่างที่บ้านพรอย่างเงี้ย ปลูกต้นเดียวนี่คือแบบกินได้ตลอดตลอดปีเลยนะคะ อันนี้เรามาอยู่ต่างประเทศ มะนาวนี่มันไม่ได้หาซื้อได้ทั่วไปเนาะ อันนี้เฉพาะตรงที่พรอยู่นะคะ ตรงที่อื่นๆพรก็ไม่รู้นะคะ อย่างประเทศจีนตามห้างตามตลาดเขาก็จะมีเป็นเลมอนเหลืองๆใหญ่ๆอย่างนั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบอีกแบบนึงก็เป็นลูกเล็กๆ ลูกเขียวๆเล็กๆอะค่ะ ที่เขาแบบใช้สำหรับทำน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นอะเขาจะมี แต่มะนาวแบบใส่ส้มตำบ้านเราใส่ลาบอย่างเงี้ย หายาก หายากยากมากๆ อันนี้ต้องหาซื้อตามแถวเป่า ทีแรกพ ว่าพรจะสั่งในเถาเป่าเอง แต่พรหาไม่เจอ แล้วพรกลัวแบบกลัวสั่งผิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนจีนทั่วๆไปเขาจะไม่ค่อยรู้แบบมะนาวแบบนี้เลยนะคะ เขาจะรู้เป็นแบบลูกเลมอนเนาะ อย่างว่าแหละกินคนละแบบกัน แต่แลดูน้ำเยอะนะคะ เนี่ยที่ซื้อมา 40 หยวน ก็ ถือว่ากินได้นานนะคะ ปกติถ้าพรกลับเมืองไทยเนาะ พรก็จะบีบใส่ขวดอะค่ะ บีบน้ำมะนาวนี่แหละใส่ขวดแล้วก็ เอาแพ็คใส่กระเป๋านะคะ เดินทางใส่แพ็คใส่กระเป๋าเดินทางมา เนี่ยค่ะ พรก็จะบีบนะ พรไม่มีไอ้เครื่องที่แบบสำหรับบีบมะนาวนะคะ ใช้มือนี่แหละบีบเลยนะคะ อันนี้เราก็ล้างสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้ว นะคะ ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจะได้เยอะมากน้อยขนาดไหน บีบเข้าไปค่ะ เม็ดนี้ค่อยตักทีหลัง ค่อยตักออกทีหลังได้ คือพรทำอย่างเงี้ยพรทำมานานแล้วนะคะ วิธีการถนอมมะนาวของพรเนี่ย รสชาติแบบไม่เปลี่ยนนะคะ มันก็ไม่มีอะไรยากเนาะ ก็แค่เอาน้ำใส่ถุง รัดหนังยาง จับใส่ช่องฟิต เวลาเราจะกินเราก็เอาออกมาทีละถุง ก่อนกินเราก็ไปแช่น้ำให้มันละลาย หรือไม่ถ้าสมมติว่าถ้าเราตำน้ำพริกหรืออะไรเงี้ย เอาทั้งก้อนนั่นแหละค่ะ มาเลย เอาแบบไปตำเอาสากตำมาค่ะตำไปตำมาเดี๋ยวมันก็ละลายเอง รสชาติไม่เสียไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เอาวิธีการที่พรใช้นี้ไปทำได้นะคะ ไม่เสียรสชาติจริงๆนะคะ อยู่ได้นานด้วย อยู่เป็นปีเลยค่ะ ถ้าเก็บไว้นะคะ ถ้าแบบยังไม่กินนะ อยู่ได้เป็นปี
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไม่เสียรสชาติเลย ใกล้จะหมดแล้วอีก2ลูก บึดจำบึดบึดจำบึด บีบด้วยมือมะนาวมันก็จะกัดมือเนาะก็ต้องใส่ถุงมือนะคะหรือถ้าใครแบบทนได้ก็ มือเปล่าๆโซโล่เลยค่ะบีบได้เลยไม่ว่ากันนะคะแต่ของพรนี่มะนาวมันกัดมือเนาะ อ้าว บีบเลยค่ะทีนี้ บึดบึดจะบึดจะบึดจะบึดเต้นไปด้วยเลยนะคะเนี่ย เอ้ยบีบมะนาวเยอะนะคะ
กรองเอาเม็ดออกนะคะ เม็ดเยอะมาก นะคะ เม็ดเยอะจริงๆ นี่ได้แล้ว นี่ตักใส่ถุง ตักใส่ถุงนะคะ ของพรจะใส่ประมาณ3ช้อนนะคะ เอา4ช้อนก็ได้ จะได้ไม่เปลืองถุงมาก กินไม่หมดก็ ยัดใส่กลับเหมือนเดิมได้
ได้นะคะ ไม่เป็นไร นะคะได้แหละอย่างนี้นะคะไปเรื่อยๆเลยจะใส่ถุงมากถุงน้อยอันนี้แล้วแต่เรานะคะของพรกะแบบ กินครั้งหนึ่งประมาณนี้ นะคะ ใครไม่อยากเปลืองถุงก็ใส่ไปเยอะๆได้นะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายๆพรก็คงใส่เยอะๆเหมือนกันนะคะมีถุงเล็กถุงแบ่งเป็นถุงเล็กกับถุงใหญ่นะคะ นี่นะคะเป็นอย่างนี้
ช้อนพูนๆเลยนะคะ ใส่ไปเลย รับรองว่าไม่เสียรสชาติแน่นอนค่ะ แล้วก็ไม่มีแบบขมนะคะ ไม่ขมนะคะ เป็นรสชาติแบบมะนาวเลยนะคะ ใส่ต้มยำใส่ลาบ ทำ แจ่วเนาะ ได้เลยนะคะ ใครที่อยู่ต่างแดนอันนี้เหมาะที่สุดนะคะ ตำส้มตำตำแตงตำถั่วเนาะ เนี่ยได้เลย ถ้าตำส้มตำตำแตงตำถั่วนี่คือ ไม่ต้องเอาไปละลายน้ำก็ได้นะคะ เอามาแล้วก็ จับทั้งยวงแบบเป็นก้อนๆแข็งๆนั่นแหละค่ะ ไปตำเลยตำได้เลย รับรองไม่เสียรสชาติพรทำบ่อยมาก อย่างแบบใส่ต้มยำอย่างเงี้ยเหมือนกัน ไม่ต้องเลยค่ะ ไม่ต้องเอาไปละลายน้ำก็ได้ จับใส่หม้อเลยค่ะ ไม่เสียรสชาติแน่นอน นี้เป็นถุงสุดท้ายแล้วเนาะ กลัวหก ชุบ ช้อนสุดท้าย นี่นะคะ เรียบร้อย ก็จะได้ ไม่กี่ถุงค่ะ ได้กี่ถุงหนึ่ง 2 4 6 8 10 12 13 ถุงนะคะ ในนี้ 13 ถุงประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพรจะมาใส่ช่องฟิตนะคะ อันนี้พรมี ตลับอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ มาใส่นะคะ นี่นะคะ อย่างนี้นะคะ ได้เลย นี่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ถ้าจะกินก็หยิบออกมานะคะ หยิบออกมา ได้เลย นี่นะคะมะนาวเราที่แช่แข็งไว้นะคะ มันก็จะแข็งประมาณนี้เนาะ ถ้าเราจะเอามาใช้มากินนะคะ ก็หยิบมาสักหนึ่งถุงเนาะ แช่น้ำไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะละลายนะคะ ละลายก็เอาไปใช้ อันนี้พร แช่ตู้ไว้ประมาณ 5 วันแล้วนะคะ มาแช่น้ำไว้แป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมาจับเวลาดูว่ามันจะกี่นาทีละลาย นะคะ ก็แช่ไว้อย่างนี้ก่อน เราก็ไปทำอย่างอื่นก่อนนะคะ ผ่านไป 5 นาทีนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ เป็นน้ำมะนาวอย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวพรจะลองชิมรสชาติให้ดูนะคะว่ารสชาติมันยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะคะ นี่นะ ลองชิมเลย เปรี้ยว รสชาติยังเหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนเดิมทุกประการ นี่นะคะ รสชาติมันไม่มันยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไม่แปลงเลยนะคะ รสชาติโอเคมากนะคะ นี่นะคะ สำหรับทิปเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับคนที่แบบอยู่ไกลบ้านอยู่ต่างประเทศนะคะ หามะนาวยากอะไรอย่างนี้เนาะเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ได้นะคะ รสชาติไม่เปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้JURAPORN LET'S GO ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ